เพราะนอกจากที่เราจะต้องระวังตัวจากอากามันโตะไปแล้ว ในคลิปนี้ทุกคนต้องระวังตัวจากผีที่ชื่อว่าฮานาโกะซัง ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม Tseb CHANNEL นะจ๊ะ วันนี้ก็ขอลงเป็นคลิปเรื่องเล่าสยองขวัญอีกสักคลิปหนึ่งด้วยกัน เนื่องจากเคลียร์งานไม่ทันจริงๆ ล่าสุดก็มีปัญหาชีวิตนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เลยตัดคลิปไม่ทัน วันนี้ก็เลยขอเป็นคลิปเรื่องเล่าสั้นๆอีกสักคลิปนะครับผม นอกจากที่คุณจะต้องระวังผีอากามันโตะจากญี่ปุ่นแล้ว ถ้าใครยังไม่ดูเรื่องราวของอากามันโตะว่าเป็นอะไรยังไงที่ไหนอย่างไรสามารถกดดูได้ที่ตรงนี้ โอเค ไปดูก่อนไปส่องคลิปเราก่อนเลยกัน วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงผีห้องน้ำอีกตนหนึ่ง ผีตนนี้มีชื่อว่าฮานาโกะซัง ถ้าใครรู้จักฮานาโกะซังแล้วก็ลองมาฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้ดูเผื่อได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ และก่อนไปรับชมกันอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้ให้ผมด้วยนะจ๊ะ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังเรื่องราวของฮานาโกะซังกันเลย หลังจากคลิปล่าสุดที่เราได้ฟังเรื่องราวของผีส้วม เอ้ย ผีห้องน้ำไปแล้วแหมเรียกผีเขาเสียอีกแล้วกู ผมก็ยังมีอีกตำนานหนึ่งเป็นผีของญี่ปุ่นเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้รู้เรื่อง เพราะนอกจากที่เราจะต้องระวังตัวจากอากามันโตะไปแล้ว ในคลิปนี้ทุกคนต้องระวังตัวจากผีที่ชื่อว่าฮานาโกะซัง ซึ่งเรื่องราวของเธอเนี่ยมีอยู่ว่าหลังจากที่พ่อกับแม่นั้นได้งานใหม่ เด็กหญิงสาวสวยที่ชื่อว่ายูมินากามุระ เด็กสาวคนนี้จึงต้องจำเป็นที่จะต้องย้ายโรงเรียน ซึ่งก็เป็นปกติครับผมที่คนที่ย้ายเข้ามาใหม่เนี่ยในวันแรกคุณครูก็จะให้ออกมาแนะนำตัวหน้าห้องใช่ไหม เธอเนี่ยก็ได้ออกมาแนะนำตัวหน้าห้องเป็นปกติทุกๆอย่างครับ แต่ทว่าเนื่องจากคนเรามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด ในขณะที่ยูมินั้นกำลังแนะนำตัวอยู่หน้าห้อง ก็ได้มีเด็กผู้หญิงสองคนรู้สึกหมั่นไส้และไม่ชอบขี้หน้าของเธอเป็นอย่างมาก และเด็กผู้หญิงสองคนนี้ก็ได้นินทาเธอ ไม่ว่าจะเป็นดูเฉมบ้างแหละบ้านนอกบ้างแหละลาวกาวบ้างแหละ อะไรอย่างนี้ และในที่สุดสองคนนี้ก็ได้ตัดสินใจว่าจะแกล้งยูมิ พอถึงช่วงพักกลางวัน เด็กผู้หญิงสองคนนี้ก็ได้ถามยูมิว่า อยากให้พวกเราพาเธอทัวร์รอบๆโรงเรียนไหม และด้วยความที่ยูมินั้นเป็นเด็กที่ใสซื่อ จึงไม่รู้ว่าสองคนนี้กำลังคิดที่จะแกล้งเธออยู่ เธอจึงได้ตอบตกลงไป และในขณะที่เด็กทั้งสองคนนี้พายูมิทัวร์โรงเรียนอยู่นั้น ยูมิก็ได้ถามขึ้นมาว่า เอ้า ห้องน้ำอยู่ไหนล่ะ เพราะเธออาจจะขนลุกเพราะปวดขี้หรือปวดฉี่ก็เป็นได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ เธอแค่อยากรู้ว่าห้องน้ำที่โรงเรียนอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง ทั้งสองคนนี้เลยถือโอกาสนี้ในการแกล้งยูมิ เธอก็บอกยูมิไปว่า ห้องน้ำเนี่ยอยู่ชั้นสามของโรงเรียน พร้อมกับบอกยูมิว่าให้ระวังฮานาโกะซังด้วยนะ ซึ่งเรื่องราวของฮานาโกะซังนั้นได้หลอกหลอนเด็กญี่ปุ่นมาเป็นเวลามากกว่าสิบปีกันเลยทีเดียว ก็มักจะเล่ากันว่าเป็นวิญญาณเด็กญี่ปุ่น ในขณะที่ฮานาโกะซังซึ่งกำลังเล่นเกมซ่อนแอบกับเพื่อนอยู่ในโรงเรียนนั้น เธอก็ได้ซ่อนอยู่ในห้องน้ำแต่ทว่าระเบิดจากสงครามก็ได้ตกลงในโรงเรียนของเธออย่างจัง ระเบิดนั้นทำให้เธอถูกทับโดยสิ่งของรอบข้างต่างๆมากมายจนเสียชีวิตในห้องน้ำ และสำหรับใครที่อยากลองเรียกฮานาโกะซังนั้น ก็สามารถไปที่ห้องน้ำชั้นสาม ห้องที่สาม และเคาะสามรอบ พร้อมกับพูดว่าฮานาโกะซัง อิมัสกะซึ่งถ้าแปลไทยออกมานั้น ก็แปลได้ว่าฮานาโกะซังเธออยู่ในนั้นหรือเปล่า และถ้าเธออยู่ในห้องน้ำห้องนั้น เธอก็จะตอบกลับมา คุณก็อาจจะได้เห็นมือที่เป็นเลือด หรือแม้กระทั่งตัวของฮานาโกะซังนั่นเอง และถ้าหากใครเจอฮานาโกะซังนั้น เขาก็จะลากคุณลงไปในชักโครกซึ่งนำไปสู่ความทรมานชั่วชีวิตในนรกอ่ะต่อเด็กผู้หญิงสองคนที่จะรังแกยูมิก็ได้ท้าให้เธอเนี่ยไปที่ห้องน้ำห้องที่สาม ชั้นที่สามและให้ยูมินั้นเรียกหาฮานาโกะซังและด้วยความที่ยูมิไม่ได้อยากดูเป็นคนขี้ขลาดยูมิจึงได้รับคำท้าของสองคนนั้น เธอได้เคาะสามรอบและได้พูดออกมาว่าฮานาโกะซังอิมัสกะแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยูมิจึงเปิดประตูดูเพื่อดูว่าในห้องน้ำห้องนั้นมีอะไรหรือเปล่าทันใดนั้นเองเด็กสองคนก็ได้ผลักยูมิเข้าไปในห้องน้ำและรีบปิดประตูห้องน้ำพร้อมกับหาของมากั้นหน้าห้องน้ำไว้เพื่อไม่ให้ยูมินั้นออกมาได้ไอเด็กเวรยูมิที่ถูกขังอยู่ในห้องน้ำนั้นก็ได้กรีดร้องด้วยน้ำตา แต่ทว่าไม่ว่ายูมิจะกรีดร้องหรือร้องไห้ยังไง หรือจะเรียกขอให้คนช่วยมากแค่ไหน ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเธอเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาเลิกเรียนแต่ยูมิก็ยังถูกขังอยู่ในห้องน้ำห้องนั้นทำให้คืนนั้นยูมิต้องอยู่ในห้องน้ำกับความมืดคนเดียว ตลอดทั้งคืน วันต่อมาเด็กผู้หญิงทั้งสองคนก็ได้มาเข้าห้องน้ำที่ชั้นสามเพื่อจะมาดูว่ายูมินั้นเป็นยังไงบ้าง แต่พอเปิดประตูห้องน้ำออกมานั้น เด็กผู้หญิงทั้งสองคนก็ต้องตกใจ เพราะยูมินั้นได้หายตัวออกไปจากห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่อยู่ในห้องน้ำนั้นไม่ใช่ยูมิกลับกลายเป็นฮานาโกะซัง และก่อนที่ทั้งสองคนนี้จะได้วิ่งหนีออกมาฮานาโกะซังก็ได้ลากเด็กผู้หญิงทั้งสองคนนี้สู่ความตายอันเจ็บปวดและทรมานไปที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของฮานาโกะซัง ถ้าใครเคยได้ยินตำนานแบบนี้ หรือมีตำนานไหนที่อยากจะเล่าให้ผู้ชมฟังก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนี้เลย และถ้าคุณเจอฮานาโกะซังคุณจะทำยังไง หรือคุณกล้าที่จะไปเรียกฮานาโกะซังที่ห้องน้ำชั้นที่สามห้องที่สามหรือเปล่า ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวตำนานหรือเรื่องผีเรื่องสยองขวัญแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ตรงนี้ เพื่อให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Tseb Channel ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย